Welcome to my channel. Toyota Corolla Cross Toyota Corolla Cross รถ เอส ยู วี ที่ถูกออกแบบมาเพื่อทุกการเดินทางของคุณ ทั้งในเมืองที่พลุกพล่านและนอกเมืองที่ต้องการความมั่นใจ ดีไซน์ภายนอกของ Corolla Cross โดดเด่น ด้วยความแข็งแกร่งทันสมัยกระจังหน้าขนาดใหญ่ไฟหน้าแบบเลดที่ให้ความสว่างคมชัด พร้อมเส้นสายรอบคันที่สะท้อนความสปอร์ตและพรีเมียมอย่างลงตัวตัวถังถูกออกแบบ ให้มีความสูงกำลังดีมอบทัศนวิสัยที่กว้าง และเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่ ในทุกเส้นทาง ภายในห้องโดยสารเน้นความกว้างขวาง และความสะดวกสบายวัสดุคุณภาพสูงเบาะ นั่งถูกออกแบบมาเพื่อรองรับสรีระได้เป็นอย่างดีเหมาะ ทั้งสำหรับการเดินทางใกล้ และการเดินทางไกลระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกซ้ายขวาช่วยให้ผู้โดยสารทุกคนรู้สึกสบายในทุกสภาพอากาศ เทคโนโลยีใน Corolla Cross ก็ครบครันไม่ว่าจะเป็นหน้าจอสัมผัส ขนาดใหญ่ ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูง พร้อมฟังก์ชันการเชื่อมต่อที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ยุคใหม่ ในด้านสมรรถนะ Toyota Corolla Cross มาพร้อมทั้งเครื่องยนต์เบนซิน และระบบไฮบริดที่ให้ทั้งพลัง และความประหยัดน้ำมันระบบช่วงล่างถูกปรับจูนมาเพื่อความมั่นคงในการขับขี่ และความนุ่มนวลสำหรับผู้โดยสารเหมาะกับทั้งการขับในเมืองที่ต้องการความคล่องตัวและการเดินทางไกลที่ต้องการความมั่นใจ ความปลอดภัยคือสิ่งที่โตโยต้าให้ความสำคัญ Corolla Cross จึงมาพร้อมกับ Toyota Safety Sense ที่มีทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน อัตโนมัติระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน และระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนรวมถึงถุงลมนิรภัยรอบคันที่ช่วยปกป้องผู้โดยสารทุกตำแหน่ง ไม่เพียงแค่นั้น Corolla Cross ยังมีพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังขนาดใหญ่ เหมาะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันหรือแม้แต่การเดินทางท่องเที่ยวกับครอบครัวฝากระโปรงท้ายเปิดปิดไฟฟ้าพร้อมระบบ Kick Sensor เพิ่มความสะดวกในการใช้งาน ทั้งหมดนี้ทำให้ Corolla Cross ไม่ใช่แค่ เอส ยู วี ธรรมดาแต่เป็นเพื่อนคู่ใจ ที่พร้อมตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของคุณไม่ว่าคุณจะใช้ในเมืองที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบ หรือออกเดินทางในวันหยุดกับครอบครัว Corolla Cross ก็มอบทั้งความสบายความปลอดภัย และความมั่นใจในทุกเส้นทาง Toyota Corolla Cross เอส ยู วี ที่สมบูรณ์แบบ ทั้งดีไซน์ เทคโนโลยี และสมรรถนะพร้อมพาคุณไปได้ไกลกว่าที่เคย